สิบเขตอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการวหกสิบหนึ่งครับ
จราจรเลขสองหกแปดบางเสาธงสมุทรปราการร่วมทดสอบวอสิบหกสัญญาณเสียงจากบางเสาธงสมุทรปราการถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันเพิ่มเติมเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
จร เอคโค่ทูวัน เอคโค่ยังกี้แทงโก้
Echo One Echo Yankee Tango วหนึ่งวสิบหก
เขาสมิงจังหวัดตราด สิบหกสี่
Echo One Echo Yankee Tango เขาสมิงจังหวัดตราดร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันสัญญาณเสียงจากจังหวัดตราดถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปร่วมทดสอบความชัดเจนวันหนึ่งวันสิบหกเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
แจ้งเหตุจราจรอุบัติเหตุหนึ่งห้าเจ็ด วอสองเปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุหนึ่งห้าเจ็ดวันหนึ่งวันสิบหก
วอหนึ่งเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร รับศูนย์ในวอสิบหกสี่ หกสิบหนึ่งเปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุหนึ่งห้าเจ็ดหนองจอกกรุงเทพมหานครสิบหกสี่สถานีจราจรและอุบัติเหตุขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปร่วมทดสอบวสิบหกเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
ไก่ป่าแปดหนึ่งเปลี่ยน
ไก่ป่าแปดหนึ่งวหนึ่งวสิบหก
ขอบคุณศูนย์ใน control ครับ ไก่ป่าแปดหนึ่งวันหนึ่งเขตอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับผม รับศูนย์วสิบหกห้าครับผม ในพื้นที่อากาศหนาวเย็นระดับหนึ่งสองครับผมวหกสิบหนึ่งครับ
ไก่ป่าวิหารแดงสระบุรีร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวัน สัญญาณเสียงจากวิหารแดงสระบุรีถึงขอนแก่นรับฟังสิบหกสี่ในพื้นที่มีอากาศเย็นขอขอบคุณสถานีต่อไปร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่วหนึ่งวสิบหก
ครับขอบคุณครับจราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสรับแจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุสิบหกระดับห้า
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่นราธิวาสรับฟังสิบหกสี่สถานีจราจรและอุบัติเหตุขอนแก่นรับฟังสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันเพิ่มเติมเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
ขออนุญาตครับ จราจรและอุบัติเหตุ สองห้าแปด วสอง เปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าแปดวหนึ่งวสิบหก
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ สวัสดียามค่ำคืนท่านประธานและหกศูนย์ทุกท่านทุกสถานี ผมจราจรและอุบัติเหตุ สองห้าแปด แจ้งวสี่ วสิบ ศูนย์หนึ่ง งานประจำ อำเภอเมืองอุบลราชธานี รับสัญญาณแจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุ สิบหก ระดับสี่ หกสิบหนึ่ง เปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าแปดเมืองอุบลราชธานี